ท่านนี้ท่านมีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะเรื่องด้านของวิทยาศาสตร์ทางจิต ระดับนานาชาติท่านศึกษามาจากต่างประเทศมากมายประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวมาเยอะมากๆเลยค่ะส่วนอาจารย์ท่านนั้นจะเป็นใครยังไงแล้วรวมถึงเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเขาอย่างแน่นอนเราไปชมภาพนะคะเรื่องราวของท่านกันก่อนพร้อมๆกันเชิญเลยค่ะ ที่ท่านได้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะนี่ก็คืออาจารย์ฉาดฉานบุนนาคค่ะต้องบอกว่าท่านเป็นปรมาจารย์ด้านวิทยาศาสตร์ทางจิตจากสถาบันกุฎีแห่งจิตปัญญารู้จักกันในวงการนักพลังจิตว่าออร่ามาสเตอร์แล้วก็เป็นผู้ที่เผยแพร่การบำบัดพลังงานมากกว่า สามสิบ ปีค่ะทั้งในศาสตร์ของพลังงานจักรวาลออร่าบำบัดและมุตรารักษาโรคค่ะ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าอาจารย์ฉาดฉานเดิมทีท่านมีประสบการณ์ทำงานในต่างประเทศระดับผู้บริหารค่ะคุณผู้ชมเป็นบริษัทที่ค้าน้ำมันข้ามชาติอย่างบริษัท มอบิลนะคะและท่านเองก็ยังได้มีการศึกษานำศาสตร์ต่างๆเหล่านี้มาใช้ในชีวิตจริงเพื่อบำบัดและรักษาให้กับคนอีกมากมายค่ะสิ่งหนึ่งค่ะที่ค่ำคืนนี้ปัวรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากเพราะตั้งแต่คุยกับอาจารย์มาทุกอย่างมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในเชิงของการพิสูจน์แล้วรวมถึงตลอดระยะเวลาการทำงานของอาจารย์ในต่างประเทศอาจารย์ล้วนแล้วแต่ทำงานในสายงานโดยเฉพาะด้านของวิศวกรแล้วก็รวมไปถึงนะคะงานต่างๆที่ทำเนี่ยล้วนแล้วแต่มีเหตุผลและมีสิ่งต่างๆรองรับค่ะแต่มันมีจุดหักเหค่ะที่ทำให้อาจารย์ฉาดฉานได้เข้ามาศึกษาโดยเฉพาะเรื่องของการใช้วิทยาศาสตร์ทางจิตเพื่อมาบำบัดรักษาโรคตอนนี้อาจารย์นั่งอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะต้องขอต้อนรับเลยค่ะกับอาจารย์ฉาดฉานบุนนาคนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ดีครับ
ค่ะ วันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ปัวมีโอกาสพบกับอาจารย์ฉาดฉานพร้อมๆกับคุณผู้ชม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอความรู้กับอาจารย์เพื่ออาจารย์ได้พูดคุยกับเรานะคะโดยเฉพาะคำแรกเลยก็คือวิทยาศาสตร์ทางจิตคืออะไรคะอาจารย์
วิทยาศาสตร์ทางจิตนี่ก็มันมันก็แปลโดยตรงตัวมาแล้วอ่ะ คือ เราทำจิตนะใช้วิชาทางจิตใช้พลังทางจิตแล้วก็ทำให้เป็นวิทยาศาสตร์
เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะอาจารย์ จิตของเราทำให้เป็นวิทยาศาสตร์ แล้วจิตของเราที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของการรักษาโรค หรือเรื่องต่างๆที่อาจารย์มองเห็น มัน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 ใช้วิทยาศาสตร์มารองรับและรักษาได้ขนาดไหนคะอาจารย์
เราเรามีเรามีเครื่องส่งเรามีวิธีการเรามีเครื่องตรวจนะ วิธีการที่เราทำเนี่ย เวลาเราทำไปแล้ว เราตรวจแล้ว มันมีผลทางวิทยาศาสตร์แล้ว เราก็ใช้นั่นแหละใช้วิธีวิธีอย่างนั้น
วิธีอย่างนั้นหมายความว่าเดี๋ยวเมื่อกี้อาจารย์พูดคำว่าเครื่องส่งเครื่องส่งของอาจารย์คืออะไรคะ
เครื่องถ่ายรูปออร่า ถ่ายรูปออร่านี่ เราเอารูปออร่ามามันมีจักระอยู่นะเราดูว่า system ของมันระบบของมันเป็นยังไง
ค่ะ
ดีหรือว่าเสียถ้าเรารักษาที่นั่น
อืมอันนี้อาจารย์ก็พูดถึงเรื่องของพลังงานตัวหนึ่งที่เรารู้จักกันก็คือออร่า
ออร่านี่ ที่ที่เขาเขาพูดกันเนี่ยออร่านี่เราจะเข้าใจว่าเป็นเป็น พลังแสงในรอบตัวที่จริงๆแล้วเนี่ยออร่ามันอยู่อีกมิติหนึ่ง นะฮะมันอยู่อีกมิติเป็นมิติมิติอื่นซึ่ง
ค่ะ
แปลแล้วมันจะเป็นจิตวิญญาณ ออร่าคือจิตวิญญาณของเรา
อืม
โดยโดยที่ ดูแล้วมันก็เป็นเป็นแสงเป็น เป็นเป็นแสง นะฮะแล้วก็ แต่ละคนแต่ละคนนี่จะมีแสง นะเวลาเราเราดูจากรูปดูจาก
ภาพถ่ายออร่าที่อาจารย์ว่า
ไม่ต้องจะภาพถ่ายอะจากจากตัวเนี่ยจากธรรมดาเราจะเห็นเป็นแสง
ค่ะ
นะฮะ อย่างรอบตัวเราก็จะเห็นเป็นแสง อย่าง อย่างเนี้ยอย่างอย่างไอ้ตัว
ยัง
ไอ้กุญแจอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
นะฮะเอาวางปั๊บ เคอเหรียญ
ค่ะ
นะเคอเหรียญมันจะออกมาเป็นเป็นรูป นะฮะเป็นรูปเป็นเป็นอะไรเงี้ยเป็น เป็นพลังงาน
อันนี้ก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ไม่เห็นนะ เอ่อมองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาเปล่าก็เห็น ตาเปล่าก็เห็นนะฮะอย่างเรามองเนี่ยอย่าง
ค่ะ
อย่างเรา
อาจารย์มองปัวอยู่
อ่ามองอยู่ก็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 มีออร่า
อาจารย์มองเห็นออร่า มองเห็นคลื่นปัวใช้คำว่าคลื่นแสงของออร่าได้ไหมคะ
ใช่ อย่าง มองมองตัวเองเนี่ยมองตัวเองเนี่ยจะเห็นจะเห็นฮะจะเห็นเป็นรูป
ค่ะอย่างในจอ
เป็น ที่รอบรอบศีรษะนี่ก็จะมี
อืมแต่ปัวเชื่อว่าคุณผู้ชมและปัวเองก็มองไม่เห็นเหมือนกันค่ะอาจารย์ มันเกิดจากการเรียนรู้หรือฝึกจิตอะไรด้วยไหมคะอาจารย์
ก็ มัน เราเรียนรู้มาก นะเราเรียนเราเรียนจาก เบสิกวิชามันเป็นวิชา occult
ค่ะ
occult เนี่ยมันเป็นวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องจิตมันเป็นเรื่องของวิญญาณจิตวิญญาณแต่มันหนักไปทำเป็นพ่อมดหมอผี
อืม
นะ เราเรียน เรียนมาแล้วมัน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 ดูแล้วไม่มีประโยชน์แต่เขาเอาวิชานี้ไปใช้บางทีมันมีประโยชน์ นะแต่ประโยชน์ของเขา
ค่ะ
เราเราไม่เห็นประโยชน์
เดี๋ยวนะอาจารย์ปัวได้ได้ข่าวมาหรือจากที่ทราบประวัติอาจารย์ทั้งหมดนะคะไม่ว่าอาจารย์จะบอกว่าเป็นผู้บริหารนะคะของบริษัทน้ำมันโมบิลในประเทศไทยแล้วก็ได้ศึกษาหรือทำงานอยู่ต่างประเทศตลอดระยะเวลาด้วย
อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
ในในประเทศไทยใช่ไหมคะแต่ว่าแล้วสิ่งที่อาจารย์ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะอาจารย์นำมาจากไหนคะอาจารย์
ครั้งแรกนี่เรียนจากอินเดียแดง
อินเดียแดง
อินเดียแดงก็เขา เขาเขานั่งนั่งอยู่เขาก็เป็น อินเดียแดงนี่เวลาเขาลงมาอีโครอินเดียนนะฮะเขาเขาจะกินเหล้า
ค่ะ
นะ เราไปเราก็ไปไปถามเขาถามว่าเขา เขากินเหล้านี่เขาเห็นอะไรไหมบอกเห็นเห็นใน wolf นะ wolf นี่เป็นหมาป่า
ค่ะ
นะเขาบอกว่าก็เอาหมาป่าไปใช้สิ แชทนะ
ค่ะ
เราเราก็ เอามาหมาป่าเอามาใช้ยังไง นะเขาบอกว่าถ้าผมมันมีเรื่องอะไรเนี่ย
ค่ะ
wolf help me
ฮะหมาป่าเนี่ยนะช่วยเราได้
อ่าฮะ wolf help me เราก็เริ่มต้นจากจุดตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
นะ wolf help me ก็ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่ง ตอนนั้นหิมะตก
ค่ะ
เราเราก็ มันมีเรื่องเรื่องในใจเยอะนะฮะก็บอก wolf help me มันเห็นเป็นหมาป่ามายืนที่ตรงหน้าต่าง
ก็เกิดขึ้นจริงๆ
จริงๆ
ตอนนั้นอาจารย์แค่ใช้จิตตัวเอง
อ่ะ
พูดว่า Wolf help me
wolf wolf help me
คือให้หมาป่ามาช่วยเรา
หมาป่ามันเป็นเป็นเทพหมาป่า
ค่ะ
นะเราเรียนจากเขาอะว่าเป็นเทพก็เราก็ไปเรียนต่อจากเขาอีก
ก็เลยเกิดการเรียนรู้กันต่อเนื่องเรื่อยๆ
อืม
ก็เหมือนที่อาจารย์บอกว่าเอ่อมันอาจจะเป็นวิชาในทางนั้นที่เขาเรียกว่าพ่อมดโปรใช้คำนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
มันเป็นวิชาพ่อมดอ่ะ แต่ว่าเราเราไม่เราไม่ได้ใช้วิชาพ่อมดเราใช้เราใช้ไอ้บางสิ่งบางอย่างที่เขาเขาให้
ค่ะแล้วเขาให้อะไรกับอาจารย์บ้างคะ
ก็วิชาอย่างอย่างเดิน เคาะ
มันมันคืออะไรคะอาจารย์ต้องอยากให้อาจารย์อธิบายให้โปรสักนิดนึงค่ะ
มันเป็นมันเป็นจังหวะที่ที่เราเดินเดินเคาะไปแล้วก็จิตมันจะเข้าภวังค์
ค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ได้ศึกษา แต่จริงๆเห็นบอกว่าอาจารย์ก็เรียนรู้มากมายโดยเฉพาะเรื่องของพลัง
ก็ ก็เรียนเรียนไปเรื่อยๆแล้วมี
เรียนเรื่อยๆของอาจารย์นี่กี่ปีคะ
มี สามสิบกว่าปี
โอ้โห
เรียนจากหนังสือเรียนจากเอ่อเรียนจาก
ศึกษา
ครูฮะ
ครู ค่ะ
professor เองนะ professor เองที่ในในที่ที่มันสอนเนี่ย มันก็เป็น เป็นในพวกพวกนี้ นะใช้พลังจิตอะไรเงี้ยเราก็เรียนจากเขาด้วย มันบังเอิญที่ว่า
ค่ะ
เรา เเราเราเรามีมีความรู้ทางด้านนี้เขาก็มีความรู้ทางด้านนี้เราก็แลกไปแลกมาก็กลายเป็นว่าได้อีกวิชาหนึ่งอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนได้เพิ่มพูนความรู้ไปเรื่อยๆ
ฮะ
แล้วอาจารย์การเรียนหรือศึกษาแบบนี้มันต้องมีใบ certificate ประกาศนียบัตรหรือมีอะไรรับรองด้วยไหมอาจารย์
อ๋อมี อาจารย์อาจารย์เป็นเป็นนักบำบัดทางจิต
ค่ะ
นะใช้เรียก hypnotherapist ก็ เรียนเรียนทางด้านนี้มาก็
ค่ะ อืม
ได้ certify
ค่ะ
นะฮะทางทางนี้
อืมและอย่างคำว่าวิทยาศาสตร์ทางจิตณวันนี้ค่ะเราสามารถแตกแขนงเป็นวิชาอะไรได้บ้างคะอาจารย์
มันก็มีหลายๆวิชาอย่างวิทยาศาสตร์นี่ เราใช้ อย่างมุตรานี่ก็วิทยาศาสตร์
ค่ะ
มุตรานี่ใช้ใช้มือ นะใช้ทำทำท่าอย่างมืออย่างเงี้ย อย่างนี้เรียกว่าอย่างนี้อย่างนี้รักษา
ค่ะ
ล้างพิษ
มุตรานี่คือเน้นเรื่องการรักษา
อ่าแล้วมันจะเป็น
ค่ะ
มุตรานี่สมัยสมัยโบราณเนี่ย อินเดียเขา ถ้ามีมีหมอใช่ไหมมีหมอก็มีมีไอ้ไอ้กล่องใหญ่ๆเนี่ยเขาสะพายไปเขาให้ให้ยายาเป็นยาสมุน สมุนไพรพอเวลาพอเลิกแล้วบอกยาหมดแล้วเนี่ยใช้อย่างนี้
ใช้แค่วิธีการทำแบบนี้
จนกว่าฉันจะกลับมา จนกว่าฉันจะกลับมา
โดยไม่ต้องใช้ยาบำบัดอีกต่อไป
ไม่ต้องใช้อันนี้มันเป็นยา
นะคะอันนี้ก็คือเรื่องของมุตราซึ่งเป็นหนึ่งในศาสตร์ของที่เรากำลังจะพูดคุยกันนะคะก็คือคำว่าวิทยาศาสตร์ทางจิตค่ะที่ต้องถามนิดนึงค่ะกฎของวิทยาศาสตร์ทางจิตมันมันมีอะไรบ้างคะในในกฎมันมีข้อจำกัดอะไรบ้าง
อ่าอย่างของกูดีเราเนี่ยนะฮะกูดีเรา กูดีแห่งจิตปัญญา
ค่ะ
นะ House of Spiritual Wisdom
ค่ะ
นะเรามีกฎอยู่หลายข้อเหมือนกันแต่กฎข้อแรกเราคือว่าแค่คิดก็เกิด
ความคิดของเรา
แค่คิดก็เกิดเชื่อว่าเกิดมันเกิด นะ ศรัทธามาก่อนปาฏิหาริย์
คำนี้พวกเราในรายการทุกปัญหามีคำตอบน่าจะเชื่อเชื่ออันนี้กัน
ต้องใช้ ใช้คำว่า แค่คิดก็เกิด นะอย่างสมมติว่าเราคิดเราเราคิดดีใช่ไหมเราคิดดีเราคิดดีเราคิดชั่ว นะคิดดีเราได้ดีคิดชั่วเราเกิดเกิดความชั่วแล้วก็คิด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 ให้ดีแล้วมันก็เกิดเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันเรามีศรัทธาว่ามันจะเกิดนี่มันก็เกิด ศรัทธามาก่อนปาฏิหาริย์
อันนี้เรื่องหนึ่งที่แน่นอนคือคำว่าเราจะต้องเชื่อและมีศรัทธากันก่อนด้วยในสิ่งหนึ่งนะคะทีนี้คนทั่วไปค่ะอาจารย์เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปร่ำเรียนหรือไปเจอกลุ่มชนอินเดียแดงเหมือนอาจารย์วันนี้เขาสามารถฝึกหรือเรียนรู้ตามได้ไหมคะ
เพราะถ้าบอกเขามีศรัทธาเขาก็สามารถจะ ฝึกได้ ฝึกได้ทันที
ณเดี๋ยวนี้เลย
อ่าสมมติว่าตอนนี้เนี่ยเขา ปวดหลัง
ค่ะ
นะปวดหลัง
อ่าคุณผู้ชมลองดูตามนะคะ
นะปวดหลัง
ค่ะ
นี่ถ้าปวดปวดหลังนี่เราเราก็สามารถจะบอกว่า เขาอยากจะหายไหม
อยากสิคะอาจารย์แหมปวดหลังมานาน
นะอยากหาย
ค่ะ
ก็ เออเอาอย่างอื่นดีกว่า ปวดหลังมันจำไม่ได้ นะฮะ
<laughs> เอาตัวอย่างง่ายๆปวดหัวก็ได้อาจารย์เป็นกันบ่อย
อ่า อาปวดหัวปวดหัวก็ได้ปวดหัวนี่
เป็นกันบ่อย
ปวดหัวนี่มันมันเกิดจากอะไร
บางทีโปก็ว่าความเครียดส่วนหนึ่ง
เอาเอาความเอา ความเครียด
ค่ะวิตกกังวลเยอะ
นะ อ่าทำมืออย่างนี้ มือนี้ก่อน
อันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามแล้วดูภาพที่อาจารย์ทำปฏิบัติตามได้เลยนะคะ
ได้เลยฮะ
แต่สิ่งหนึ่งคุณต้องเปิดจิตของคุณนะคะให้ใจของคุณรับในสิ่งที่อาจารย์สอน
นะ เอานิ้วกลางเนี่ย
ค่ะ
มายันไว้ที่กลางกลางมือกลางกลางฝ่ามือ
กลางฝ่ามือนะคะ
แล้วก็
เดี๋ยวนะนิ้วนิ้วนางหรือเปล่าคะอาจารย์คะนิ้วนางใช่ไหมคะ
จับ เอานิ้วนางนิ้วนางนิ้วนาง
กลางฝ่ามือนะคะ
กลางฝ่ามือ แล้วก็ใช้นิ้ว
ค่ะ
นิ้วนี้
ปุ๊บ แล้วก็นิ้วที่เหลือนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางมารวมกัน
ฮะ
นะคะอาจารย์คะนิ้วกลางจำเป็นจะต้องกดลงไปที่ฝ่ามือไหมหรือแค่แตะก็ก็ได้แล้วใช่ไหมคะ
แตะแตะ แตะ นะอันนี้
ค่ะ อันนี้นะคะ
คิดอย่างนี้แหละแล้วคิดว่ามันหาย
ค่ะ
นะคิดว่ามันหายเดี๋ยวมันก็หาย
เอาละสิคะคุณผู้ชมอันนี้คือคือแค่เริ่มต้นสำหรับช่วงแรกเท่านั้นเองนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มุตราที่เขาบอกว่าสามารถบำบัดรักษาโรคไม่ใช่แค่มีในสิ่งที่เราพูดว่าโรคปวดหัวปวดหลังหรือปวดธรรมดาต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าอยากให้ติดตามจริงๆเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยเจาะลึกกันว่าแล้วหลักการทำงานของมุตรามันทำได้ยังไงรวมถึงค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะมาสอนกันอย่างต่อเนื่องซึ่งคุณผู้ชมเองนะคะที่มีอาการเจ็บป่วยหรือมีอาการอยู่สามารถปฏิบัติและทำตามดูได้เดี๋ยวเรามา